ข้าวเพื่อสุขภาพที่เหมาะกับวัย ห้าสิบ บวก ผลสำรวจพบว่าเมื่อเข้าวัย ห้าสิบ บวก ระบบย่อยอาหารจะทำงานแย่ลง จึงทำให้หลายคนมีปัญหาท้องอืด อาหารไม่ย่อยเป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะ ทำให้ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษ ปกติวัยนี้จะให้ลดข้าวแป้งน้ำตาลลง และข้าวที่เหมาะคือข้าวที่มีไฟเบอร์สูงอย่างข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะให้ทั้งไฟเบอร์มีวิตามินและแร่ธาตุ แต่บางคนก็บอกว่าฟันไม่ค่อยดีเลย เคี้ยวก็ไม่สะดวก หรือทานทีไรรู้สึกแน่นท้องเหมือนอาหารไม่ย่อย สามารถทานเป็นข้าวขาวเฉยๆได้ไหม จริงๆทานได้นะ แต่จะไม่แนะนำในคนที่เป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาล ดังนั้นถ้าคุณจะกินดื่มเป็นน้ำข้าวแทนก็ได้ ที่หมอเฟิร์นเคยดื่มแล้วรสชาติดีหอมอร่อย คือน้ำข้าวอินทรีย์แอนโทพัสจากสาลานา ที่ชอบเพราะว่าเขามีส่วนผสมของแอนโทไซยานินที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบช่วยชะลอวัย บำรุงสายตา บำรุงสมอง เหมาะมากๆกับคนวัย ห้าสิบ บวก ที่สำคัญน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ท่านใดที่สนใจก็ลองไปหาดื่มดูได้ หรือพิมพ์ว่าน้ำข้าวเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดให้ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ